ในธุรกิจเครือข่ายข้อโต้แย้งของผู้มุ่งหวังมักเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ นักธุรกิจกิฟฟารีนต้องทำอย่างไรหากพบเจอการบ่ายเบี่ยงและปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยแท้ที่จริงแล้วผู้มุ่งหวังเหล่านั้นก็อาจจะต้องการเพียงข้อมูลที่ชัดเจน และการตอบคำถามที่ครบถ้วน เขาก็จะตัดสินใจเป็น downline ของคุณแล้ว วันนี้แพทย์หญิงนลินีจึงจะมาแนะนำเทคนิคว่าเราจะขจัดข้อโต้แย้งและการนำเสนอข้อได้เปรียบเพื่อความเป็นต่อทางธุรกิจกันอย่างไร จึงจะประสบความสำเร็จในการชักชวนผู้มุ่งหวังใหม่ๆได้ จะเข้มข้นยังไงไปชมกันค่ะ
เวลาเราไปคุยเรื่อง Giffarine ให้เขาฟัง เขาอาจจะมองว่าเราเล่าบางอย่าง บางทีเขาไม่เชื่อ บางทีเขามีคำถาม สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าข้อโต้แย้งนะคะ การตอบข้อโต้แย้งเนี่ยมีหลักการคือ หนึ่ง ตอบให้ตรงคำถามนะคะ ตอบให้เข้าใจง่ายๆ และชนะ พูดได้ไหมคะ วันนี้ถ้าพูดแล้วแพ้อย่าพูด หลักการของ Giffarine ก็คือท่องแม่นๆไว้นะคะ ท่องบ่อยๆไว้ว่าของของเราราคาไม่แพงและคุณภาพดีกว่าที่วางในห้างร้านด้วยซ้ำไป ถ้าวิธีการของท่านถูกต้องไม่รบกวนวิถีชีวิตเกินไป ไม่ลุยงานดึกดื่น ไม่โน้มน้าวให้ขึ้นโกไปเลย สี่หมื่นห้าพัน เอง ขึ้นโกไปเลย สี่หมื่นห้าพัน เอง เขาจะไม่มีปัญหาครอบครัวค่ะ